3 เหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกข้อที่ 1 คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ได้ความสวยได้ความสดได้ความเดิม เดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับผมอ่ะต่อไปข้อที่ 2 ครับผม ข้อที่ 2 นะครับ คันนี้เนี่ยได้รถที่เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว S นะครับผมตัวท็อปก็คือออปชันมันมาครบๆแล้วนะครับผม เราเน้นขับทางไกลสบายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะอ่ะต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คันนี้คือเรื่องของเลขไมล์เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลเท่านั้น เรียกว่า เป็นเหมือนช้างเผือกแล้วนะครับ ช้างเผือกคือหาค่อนข้างยาก ทั่วไปเนี่ยรถตัวนี้จะเจอประมาณแสนโลขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายและเปลี่ยนรถยนต์มือ2สภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเราจะได้เป็นรถ MAZDA 3 Skyactiv ครับผมรถปี 17 รถบ้านมือเดียวสวยๆเลยนะครับราคาตัวรถคันนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 300,000 กับอีก 50,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้เงินออกรถ 1,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับไป ตัวรถเป็นสีแดงนะครับผมแดงรุ่นนี้ค่อนข้างสวยนะครับเห็นไหม โคมไฟหน้า โปรเจคเตอร์มี daylight รอบๆนะครับผมมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับเลขทะเบียนกำลัง run ให้ใหม่นะครับ รถบ้านมือเดียวสวยๆเดิมๆล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยนะครับ สายยางตัวนี้ 235/45 R18 นะครับผมได้ขอบ 18 เลยยางดอกหนาๆเลยนะครับผมใช้ต่อได้ยาวๆเลย เป็นทรง 5 ประตูนะครับเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ ดิสเบรก4ล้อเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม4จุดเห็นป่ะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดมีกล้องถอยหลังนะครับผมเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยรถนะครับ ตัวนี้เขาจะมีโลโก้เขียน Skyactiv Technology นะครับสปอยเลอร์นะครับผมเห็นไหม สวยๆมาแบบนี้เลยนะครับ กุญแจมีครบ2ชุดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเวลาเราล็อกปลดล็อกเราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับผมกุญแจคืออยู่ที่ตัวเท่านั้นนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับก็เหยียบเบรกครับผมเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บกดปุ่มตรงนี้เลยนะครับผมกดปุ่มตรงนี้เขาก็จะสตาร์ทขึ้นมาเวลาสตาร์ทขึ้นมาจอด้านนี้จะพับขึ้นมานะครับผมเป็นจอแสดงความเร็วของรถนะครับ ตัวนี้มองเห็นเลขไมล์ไหมครับ 37,455 กิโลการันตีไมล์แท้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ มีแจ้งแรงด้วยนะครับผมมองเห็นเปล่าน้ำมันที่อยู่ในถังเท่านี้วิ่งได้อีก110กิโลมีแจ้งอุณหภูมิภายนอกด้วย33องศานะครับ โอเคเลย ตัวจอนะครับมาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะผม touch screen ได้นะครับเห็นป่ะ touch screen ได้แล้วก็กดที่ฟังก์ชันตรงนี้ก็ได้หรือว่า control ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กล้องถอยหลังให้ดูนะครับผมเหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์ถอยนะครับเราจะได้เห็นภาพไว้มองมุมต่ำนะครับผมมีทั้งภาพมีทั้งเสียงเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยนะครับ ตัวเกียร์นะครับเกียร์ออโต้แบบก้านตรงนะครับผม change เกียร์บวกลบได้นะครับมีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับผมต้องการเหยียบติดเท้านะครับผมดันขึ้นไปเป็นโหมดสปอร์ตนะครับตัวเบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับผมกดลงไปนะครับผมจะเป็นการใช้งานเบรกไฟฟ้านะครับผมถ้ายกเลิกเบรกก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคเลย ตัวนี้จะเป็นช่องไว้วางแก้วนะครับผมปิดเปิด ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ไว้เป็นช่องใส่ของนะครับ แบบนี้นะครับผม เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับมองเห็นปะเสียบแฟลชไดรฟ์ได้2ช่องนะครับผมมี AUX ตัวนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือนะครับเห็นปะ ก็เอาไปเล่นกับวิทยุตัวนี้นั่นเองนะครับมาจากโรงงานคือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมCD เสียบช่องนี้นะผมใส่ CD ช่องนี้เลย ประมาณนี้เลย ถุงลมนะครับผมด้านคนขับด้านคนนั่งนะครับผมเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อพวงมาลัยเนี่ยมี cruise control ด้วยนะครับผมด้านขวาเป็น cruise control ด้านซ้ายเนี่ยไว้เพิ่มเสียงลดเสียงไว้เปลี่ยนโหมดของเขานะครับผมรับสายบลูทูธได้ด้วยนะครับฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดดึงตรงนี้ครับผม ตรงนี้เป็นฝาน้ำมันเป็น เวลาเติม91โซฮอล์95โซฮอล์ E20 นะครับ โอเคเลย ภายในสวยๆครับแบบนี้เลย เบาะหนังสีดำตัวรถสีแดงนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับบานคนขับปรับออโต้มี central lock มีตัวล็อกกระจกปรับกระจกหูช้างปรับพับได้นะครับ สวยๆเลยตัวนี้เป็นแผ่นเพจของเขานะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะนะครับผมชิ้นประตูนี่คือเดิมทั้งคันเลยนะครับ ได้ความสดของรถนะครับคันนี้ ไมล์น้อยจริงนะครับไมล์น้อยไมล์แท้ตัวนี้เป็นที่เท้าแขนมีช่องวางแก้ว2ช่องสำหรับคนนั่งข้างหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับภายในหลังคาสะอาดสะอ้านดีครับ ฝาท้ายเวลาเปิดแตะตรงนี้ครับแตะตรงกลางแล้วยกขึ้นมานะครับ ให้ดูห้องสัมภาระด้านท้ายของเราเวลาเราวางของวางกับข้าวนะครับแบบนี้เลยตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับด้านหลังฝั่งขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบมองเห็นเปล่า ตะเข็บเดิมหมดเลยหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับผมมองเห็นเปล่า สองข้างนะครับเห็นไหม มองเห็นเปล่า สวยๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูยางไอตัวนี้ให้ แม่แรงมีนะครับ เดี๋ยวดูยางอะไหล่ให้นิดนึง ยางอะไหล่ มีมานะครับบล็อกล้อมีนะครับ รถติดเดิมเลย สวยเดิมนะครับไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นตัว S นะครับผม 2.0S นะครับได้ตัวท็อปนะครับได้รถบ้านมือเดียว ข้อดีหลักๆคือเรื่องเลขไมล์นะคันนี้ได้ไมล์น้อยจริงๆได้ไมล์น้อยมากเลย นะครับตัวเครื่องก็จะเขียนว่า Sky Active Technology นะครับ สวยๆสดๆแห้งๆเลยนะครับเห็นไหม โอ้โหใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยคันนี้ เห็นปะตัวนี้มี QR code ด้วยเห็นปะ ตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ สวยเดิมหัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขมองเห็นปะให้ดูตามมุมนะเห็นปะ สวยเดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับผมมีโลโก้มาด้าอยู่นี้เห็นปะ มีมอกอยู่นี้เห็นไหม เดิมทุกจุดครับ โอเค ก็สรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ เราจะได้เป็นรถ MAZDA 3 Skyactiv รถปี 2017 นะครับผมรถบ้านมือเดียวสภาพดีสวยเดิมทุกจุดนะครับผม รถไม่เคยโดนชนนะครับแล้วก็ได้ไมล์น้อยไมล์ 30,000 โลนะครับรถปี 17 ทั่วไปก็เจอประมาณแสนกว่าโลอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือเรียกว่าน้อยกว่าเกณฑ์นะครับผมเหมือนช้างเผือกเลยยังไงอย่างนั้นเลยคือหาค่อนข้างยากนะครับไมล์แท้นะครับแล้วก็ Mazda เนี่ยจุดเด่นของเขาจะดีเรื่องช่วงล่างนะครับผมเน้นขับทางไกลสบายๆเลยใครหารถขับทางไกลนะครับออกต่างจังหวัดนะครับคันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วได้รถสภาพดีนะครับผมได้รถบ้านมือเดียวสวยๆเลยนะครับผม MAZDA 3 Skyactiv ครับผมราคาตัวรถคันนี้จะอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับผมซื้อเงินสดจ่ายยอด 350,000 บาทเล่มทะเบียนผมมีให้พร้อมเลยนะครับผมแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ใช้เงินออกรถ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะครับผมเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยครับผมเรามีการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยครับผมอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนสามารถซื้อกับเราได้นะครับ โอเคเลยครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันได้รถคุณภาพดีราคาไม่แรงนะครับผมราคาไม่แพงนะครับไมล์น้อยสวยเดิมนะครับโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม